ครับ สวัสดีครับผม วันนี้พามาชม สวนอันนี้ของพี่สาวครับ นี่คือบ้านของพี่สาวครับ ครับ สวนลำไยรุ่นแรกครับผม ในทุ่งมหาเจริญครับ เป็นเจ้าแรก ครับผม สูงมากครับ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ ที่ แพร่หลายทั่วทุ่งมหาเจริญครับ มาจากแหล่งนี้แหละครับผม สมัยก่อนต้นปลูกใหม่ๆบ่สูงนะครับ ต้องปลูกปีสองปีแรก ผมได้มาตอนครับผม มาตอน แบ่งกับพี่สาวนั่นแหละ สูงมากครับ ก่อนเป็นโอ้รายได้ดีครับ นี่พายางชมครับผม ครับ มะขามครับต้นใหญ่ขนาด ซึ่ง เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่กันครับ อยู่คนละซอยนะครับ อันนี้ซอยหนึ่งครับผม มะขามใหญ่มากครับผม ครับผม ซึ่ง ทางราชการมัน ได้จัดสรรแล้วครับเมื่อก่อน ไม่ได้เป็นที่จัดสรรแล้วครับ เพราะว่า ต่อมา ปีสามหนึ่งครับ ได้มา ทางราชการเพิ่นมาจัดสรร ครับ ใครมีที่เยอะก็ได้เยอะครับผม คือร้อยละหกสิบครับ ใครมีร้อยไร่ก็ได้หกสิบไร่ครับ ลำไยครับ ลูกเต็มเลยครับนี่ ปีนี้ ลง ลงออกบ่ค่อยได้หรือไงไม่รู้ครับผม บ่มาเอาเลยครับนี่ เอาแต่แค่ จบหนี้ก็ไปครับ พี่น้อง น่าเห็นใจคนไร่คนสวนเนาะครับ ว่าเฮ็ดอิหยังครับ แย่ไปหมดครับ ครับผม ลูกเต็มอยู่ครับนี่ คือ ถูกมากครับตอนนี้ขายบ่ค่อยได้ ลงเขาบ่มาเอาให้ครับผม ทางรัฐบาลเพิ่นก็ บ่รู้จั่งใดครับบ่ หาแนวทางส่งออก หลายๆประเทศครับ รอแต่ประเทศจีนอย่างเดียวครับผม ตามที่จริงนะครับผม ไว้มีแนวทางส่งออกหลายประเทศไว้ดีที่สุดครับ พืชไร่พืชสวน บ่ว่าพืช ทุกอย่างครับ พืช มันสำปะหลังหรือข้าวโพดหรือ ทุเรียนหรืออิหยังก็แล้วแต่ครับ หรือเป็นลำไย ก็ถ้าส่งออกนอกได้ก็ราคาก็ดีครับ เนี่ยเก็บ มาฝากพี่ฝากน้องครับนี่สวน เริ่ม สวนแรกของทุ่งมหาเจริญครับ จังหวัด สระแก้วครับผม ต้นใหญ่มากครับ ครับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามให้นำนะครับเด้อ ผมก็มาถ่ายทำให้เบิ่งแล้วนี่ครับสวนลำไย รุ่นแรกรุ่นบุกเบิก ก็บ่มีหยังหลายครับผม อีก บ่กี่ปีข้างหน้าประเทศไทยเราก็สิได้กินน้ำตาลแพงนะครับ บ่ว่าน้ำตาลบ่ว่า ขนมทุกอย่างครับที่ใช้จากน้ำตาลบ่ว่าหยังใช้จากน้ำตาลครับผม เราจะได้กินแพงต่อไป เพราะชาวไร่อ้อยก็จะปลูกน้อยลง ก็จะนำเข้าจากประเทศบราซิลครับผม เพราะว่าคนไทยเราจุดบ่ได้แล้วครับ เคียงมือเคียงไม้ก็บ่ดีคือเขา รถตัดก็ ราคาก็หลายบาทหลายล้าน ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเว้าแค่นี้แหละ เว้าหลายมันมันยืดมันยาวครับผม